เม็ดหน่อไม้ฝรั่ง ถ้าเขาแก่แล้วจะเป็นแบบนี้ นี่เขาจะเป็นแบบนี้ เม็ดจะสีแดงเกาะตามกิ่งอยู่อย่างเงี้ย มองไม่ค่อยเห็นนะแดด นี่ ดูเผินๆนึกว่าผักชีลาว <laughs> ใบคล้ายๆผักชีลาว แล้วก็จะเก็บ เก็บ เก็บแล้วก็จะเอาไป แล้วก็ไปตากแดด พอมันแห้งแล้วค่อยมาบี้บี้เอา หนึ่งเม็ดใหญ่สีแดงดูข้างในเขา สีดำๆ อันนี้มี ห้า หก เจ็ดเม็ด นี่มีเจ็ดเม็ด บางเม็ดก็มีแค่เม็ดเดียว อันไหนสมบูรณ์ก็จะมีหลายเม็ด นี่คือเม็ดหน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวเราเด็ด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  เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ถาดแล้วก็ตากแดดให้แห้ง ตากให้แห้งแล้วก็จะมาบี้ บี้เอาแต่ข้างใน เดี๋ยวเอาไว้หยอดลงดินปีหน้า ตอนหิมะหมดดินอ่อนๆ นี่ เหนียว เม็ดเหนียว ขั้วเหนียวอยู่ เม็ดหน่อไม้ฝรั่ง บางคนไม่เคยเห็น ถ้าคนที่มีที่บ้านเนี่ยที่เขาปลูกไว้กินเนี่ย ก็จะรู้ว่ามันเป็นแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าเขาขายกันยังไง อันนี้ปลูกไว้กิน เอาไว้ขยายพันธุ์ สองแปลงเอง